สวัสดีค่ะ ผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่อง Roung สองสี่ channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมีเรื่องเล่าโรงแรมระยอง ซึ่งน่ากลัวหลอนผีดุ เรื่องมีอยู่ว่าผมกับแฟนและเพื่อนอีกคนกำลังเดินทางไปงานแต่งเพื่อนมหาวิทยาลัย ตอนประมาณสองทุ่ม ขับรถจากโรงแรมไประยอง ผมได้หาโรงแรมไว้แล้วเมื่อประมาณบ่ายสาม เราจึงจองโรงแรมแห่งหนึ่งไว้ เอ่อ เป็นโรงแรมที่เวลาเขาโปรโมทคือสวยมาก น่านอนและไม่น่ากลัวเลย จึงทำการตกลงจองไว้ราคาประมาณเจ็ดร้อยบาท นอนสามคนคือคุ้มมากเลย เราเช็คประวัติทั้งหมดใน Google เช็ครีวิวและที่ต่างๆ โอเคประวัติดีสบายใจค่อยโล่งใจ ระหว่างที่เดินทางประมาณสองทุ่มกว่าไปจนถึงโรงแรมประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่ม ระหว่างเดินทางไประยอง ทางมืดและเปลี่ยวมาก พยายามคุยกันตลอดทางเพื่อไม่ให้เงียบ เปิดเพลงเสียงดังตลอด เพราะบรรยากาศมันน่ากลัวมาก เปิดแผนที่ใน Google ตลอดทาง หลงประมาณสองรอบ ทั้งๆที่โรงแรมหาง่ายมาก จนถึงหน้าโรงแรม ไฟที่ป้ายโรงแรมจะมืดมืดสลัวสลัว เลี้ยวรถเข้าไปจอดในโรงแรม มีรถจอดประมาณสี่คัน ไม่เยอะ หรือมันไม่ใช่เทศกาลคนเลยไม่เยอะ มีผมแค่สามคน อยู่ตรงข้างล่างตึกที่จอดรถเช็คอิน ผมก็ให้แฟนลงไปเช็คอินก่อน ผมก็ลงไปเปิดประตูหลังถือของหลังรถ ขอเท้าความก่อนนะครับว่าโรงแรมนี้มีตึกประมาณแปดชั้น และเป็นบ้านหลังๆหลายหลัง โรงแรมนี้ติดหาดติดทะเล ถือว่าโอเค ราคาถูกวิวดีครับ มาต่อกันครับ แฟนผมก็เดินไปเช็คอิน แต่ไม่มีพนักงานเช็คอินนะครับ เป็นลุงยามนั่งหน้าเคาน์เตอร์อยู่ แฟนผมก็ยื่นหมายเลข booking ให้ และยามก็ยื่นกุญแจให้ บอกแฟนผมว่า นี่ นี่นะ นี่จ้า แล้วเขาบอกว่ามีแค่ห้องเดียว เลยฝากกุญแจให้ ไม่มีคนมาพักคืนนี้อีกแล้ว มีแค่ห้องเดียว แฟนผมก็เดินกลับมาที่รถแล้วทำหน้าแปลกๆ เราก็มองหน้ากันสามคน อมยิ้ม แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไร โรงแรมไม่เหมือนกับในรูปเลย มันมืดมืดวังเวง ลิฟต์เก่าๆ เพื่อนผมผู้หญิงก็พูดว่า เดี๋ยวเราลงไปเดินหน้าหาดกันไหม ผมบอกว่าใครจะลงไปก็ไปเหอะ มันจะห้าทุ่มแล้วมืดมากและน่ากลัวมาก แล้วเราก็หัวเราะกัน <laughs> ฮ่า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 รู้กันไม่มีใครไปแน่นอน ผมได้ชั้นสามของตึก ห้องอยู่ริมสุดฝั่งถนน จะติดกับสระว่ายน้ำของโรงแรม ห้องข้างๆเรามืดไม่มีคนอยู่ ประตูปิด ประตูโรงแรมจะเห็นชัดถ้าเปิดไฟ แสงมันจะลอดออกจากช่องประตูด้านล่าง เราก็เปิดประตูเข้าไป พอเสียบคีย์การ์ดเปิดไฟทุกคนอึ้งหันมองหน้ากัน ห้องน่ากลัวมากเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้เก่าๆสีดำๆห้องมืด ตู้เสื้อผ้าเก่าๆ เตียงมีทั้งหมดสามเตียง และเตียงเสริมของเพื่อนคือเตียงโรงพยาบาลสีฟ้าเก่าๆ แล้วก็มีเสียงของเหล็กถูกันเวลานั่งหรือขยับ น่ากลัวมาก ก๊อกในอ่างล้างก๊อกในอ่างล้างหน้าหยดตลอดเวลาเหมือนปิดไม่สนิท เราก็พูดกันมาว่าอดทนนอนไปเนอะพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเอ่อเป็นงานเช้าเอ่อเดี๋ยวเพื่อนหญิงของเราพูดขึ้นมาก่อน เอ่อน้องขออาบน้ำก่อนนะ เรารู้ว่านางกลัวเพราะนางจะมีสัมผัสพิเศษ นางก็รีบอาบน้ำไปพอนางอาบน้ำเสร็จ ผมก็อาบต่อ ผมอาบคนสุดท้าย เอ่อเปิดเพลงเสียงดังมาก เป็นการอาบน้ำที่หลอนสุดๆ กลัวเหมือนในหนังที่โผล่มาในกระจก <laughs> คิดกันไปเองเท่านั้น มโนกันไปเองทั้งนั้น พอเราอาบน้ำเสร็จเปิดประตูออกมา ดับไฟทั้งห้องหมดแล้ว เอ่อเอาชิ่งหลับก่อนกูเหรอ ผมคิดในใจ <laughs> ผมก็ไปซุกนอนกับแฟนผมเหลือเตียงตรงกลางไว้ เหลือเตียงตรงกลางไว้ เอ่อเพื่อนผมนอนเตียงเสริมติดระเบียง มันเงียบและมืดมาก ได้ยินเสียงของน้ำหยดในห้องน้ำชัดมาก ผมยังไม่นอน แฟนผมก็ยังไม่นอน เราได้ยินเสียงห้องข้างๆลากเก้าอี้เสียงดังมาก ทั้งกลางคืน และได้ยินเสียงเหมือนมือถูและเล็บขูดบริเวณตู้เสื้อผ้า เสียงจะขาดขาดหายหายพอประมาณเกือบตีสองได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันในห้องข้างๆคุยไม่เห็นคำแต่ได้ยินเสียงชัดมากเป็นเสียงผู้หญิงอีกสักแป๊บก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ร้องสะอื้นชัดมากครับด้วยความที่เรากลัวนอนไม่หลับพยายามหลับตาให้หลับแต่ก็ไม่หลับเราก็เพิ่งรู้ว่าเพื่อนหญิงของเราก็ไม่หลับนางลืมตามาเห็นเงาผู้หญิงนั่งบนหัวเตียงแล้วก็มองผมกับแฟน มันเลยลงมาเกือบคลุมหน้าผมไม่เห็นหน้า เหมือนเขากำลังมองผมกับแฟนอยู่ เพื่อนผมด้วยความที่กลัวจึงขยับตัวดึงผ้าเข้ามาคลุม พอขยับตัวมันจะได้ยินเสียงเหล็กมันดีดเสียงดัง ผมก็ได้ยิน แล้วเพื่อนผมก็แง้มผ้าออกดู ไม่เห็นแล้ว มันก็คิดว่าโล่งใจ เลยมองรอบๆเตียงที่ผมนอนก็ไม่มี แต่พอนางพลิกตัวนอนตรง ก็เห็นยืนอยู่ปลายทาง สักพักนางบอกเงาดำมันพุ่งเข้ามาใส่ตัวนาง นางเลยร้องกรี๊ดเสียงดังมาก แฟนกับผมก็ตื่นเปิดไฟ หลังจากนั้นไม่มีใครนอนทั้งคืนจนเช้า รีบอาบน้ำแต่งตัว ลงจากห้องคืนกุญแจ ลุงยามคนเดิมยังอยู่สระว่ายน้ำร้างไม่มีน้ำเลยมีแต่ขอนไม้ โรงแรมตอนเช้าโทรมมากเก่าด้วย ผมจึงขับรถและให้แฟนผมเปิด Google พิมพ์ชื่อโรงโรงแรมอีกรอบ คราวนี้มีคำว่าผีต่อท้าย ชื่อโรงแรม โอ้แม่เจ้า ตอนเราจองโรงแรมเราเช็คดีแล้วนะ ไม่มีคำนี้แต่ เฟซบุ๊ก เจ้าบ่าวก็โพสต์ไว้ให้ไปนอนโรงแรมญาติเขา สแกนแล้วไม่มีผี โอ้พระเจ้า my god ประสบการณ์นอนโรงแรมที่หลอนที่สุดในชีวิต ไม่เคยไประยองอีกเลยนะครับ เข็ดแล้วสำหรับโรงแรมโอ้ยมันน่ากลัวจริงๆเลย ไม่ได้นอนไม่ได้หลับกันเลย อุตส่าห์จองกันไว้เสียดายตังเลยในโปรโมชั่นของเขาดูแล้วสวยมากน่าดูน่าชมมีวิวทิวทัศน์ มองแล้วน่าน่านอนมาก แต่พอเอาเข้าจริงๆ โอ้แม่เจ้า my god โอ้ยทั้งเก่าทั้งโทรมทั้งเป็นอะไรที่มันดำๆโอ้ย เข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้วโรงแรมที่ระยองอันนี้ สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล เรื่องจะจริงหรือไม่จริงนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ประสบกับตัวเองก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ